ทุกๆคนนะคะ เอาวันนี้มาแล้วสำหรับเลาะรั้วผีกับพีชี่แต่ว่า ใส่เสื้อบาร์เซโลนากับเอลกลาซิโกมาเลยเพราะว่าไปเตะบอลมาค่ะโปรโมทเหมือนลาลิก้าเขารวบรวมเอา influ มาเตะบอลด้วยกัน ก่อนเกมเอลกลาซิโกที่จะแข่งขันกันวันเสาร์นี้พีชี่ก็เลยไปแจมเตะบอลกับหนุ่มๆมา สภาพอากาศจะเย็นๆนิดนึงนะแต่ว่าพอเตะบอลเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จกลับมาก็มาอัปเดตเรื่องราวแมนยูกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ วันนี้ที่จั่วหัวไปนะคะก็คือแมนยูเนี่ย แม้ว่าจะได้3คะแนนแล้วในเกมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเกมที่เฉือนชนะโคเปนเฮเกน1-2 1-0 แต่ว่ามัน ยังมีอีกหลายด่านที่แมนยูจะต้องทำนะคะถ้าเกิดอยากจะผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้เพราะว่า2เกมแรกเนี่ยเราแพ้บาเยิร์นไป 3-4 แพ้กาลาตาซารายไป 2-3 ใช่ไหมแล้วแพ้คาบ้านด้วยทีนี้มาดูตารางคะแนนณปัจจุบันนะคะคือแมนยูเนี่ย ถ้าตามตารางคะแนนเนี่ยนะเราก็ ยังคงมีได้ลุ้นเพราะว่าเราอยู่ที่3มี3คะแนนเป็นรองกาลาตาซารายอยู่1คะแนนกาลาตาซารายมี4คะแนนส่วนโคเปนเฮเกนมีคะแนนเดียวแต่ว่า โอกาสที่แมนยูจะผ่านเข้ารอบเนี่ยถ้าเอาแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ ง่ายที่สุดคือเราต้องให้บาเยิร์นน่ะที่ณตอนนี้เขามี9คะแนนเต็มเนี่ยเขาคว้าชัย ที่เหลืออยู่คว้าชัยที่เหลืออยู่ไม่ใช่ที่เหลือเกมกับแมนยูนะแต่คว้าชัยเกมที่เขาจะ เจอกับ ทั้งโคเปนเฮเกนแล้วก็กาลาตาสรายคือเกมนัดต่อไปนะคะของ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะจะเป็นเกมที่แข่งขันกันในวันที่8พฤศจิกายน โดยเกมการแข่งขันในวันที่8พฤศจิกายนเนี่ยนะคะแมนยูจะบุกไปเยือนโคเปนเฮเกนอีกหนึ่งรอบแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกจะเล่นในบ้านเจอกับกาลาตาสรายต้องให้บาเยิร์นเนี่ยถ้าจะให้ดีที่สุดนะคือให้บาเยิร์นเนี่ยชนะกาลาตาสรายให้ได้แล้วแมนยูเนี่ยบุกไปชนะ โคเปนเฮเกนให้ได้ นอกจากนี้นะคะเกมนัดต่อไปอีก1เกมคือเกมวันที่29พฤศจิกายน โดยเกมวันที่29พฤศจิกายนเนี่ยนะคะแมนยูจะต้องบุกไปเยือนกาลาตาสรายบาเยิร์นมิวนิกต้อนรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกนแมนยูต้องชนะให้ได้อีกก็คือต้องชนะอีก2เกม เกมที่เจอกับกาลาตาสรายเกมที่เจอกับโคเปนเฮเกนต้องได้อีก6คะแนนเต็มก็จะรวมเป็นมี9คะแนนแล้วก็ต้องลุ้นที่ง่ายที่สุดนะคือลุ้นให้บาเยิร์นเนี่ย ชนะโคเปนเฮเกน ถ้าเป็นแบบนั้น นั่นหมายความว่าเกมถ้าเป็นอย่างที่พิชชี่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะหมายถึงว่าบาเยิร์นเนี่ย เก็บชัยชนะในเกมที่เหลือกับกาลาตาสรายกับโคเปนเฮเกนได้ถ้าเป็นแบบนั้นเกมนัดที่3นัดไม่ใช่นัดสุดท้ายนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะคะที่แมนยูจะต้อง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย เราไม่ต้องได้คะแนนเกมนัดนั้นก็ได้หมายความว่าเราสามารถพลาด แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกเราก็ยังได้เข้ารอบแต่ว่าถ้าเกิดไอ้เกม2เกมต่อจากนี้ที่แมนยูจะบุกไปเยือนโคเปนเฮเกนแมนยูจะบุกไปเยือนกาลาตาสรายเนี่ยนะคะแล้วเราไม่สามารถเก็บ6คะแนนได้เนี่ยโอกาสเหนื่อยเลยนะ เหนื่อยเลย หรือถ้าเราเก็บ6คะแนนได้แต่ว่าบาเยิร์นมิวนิกไม่สามารถเล่นในบ้านแล้วชนะกาลาตาสรายแล้วชนะโคเปนเฮเกนได้คราวนี้เราก็จะลุ้นเหนื่อยอีกเพราะว่าถ้าใครจำกันได้นะคะ มันจะมีอยู่ปีหนึ่งน่ะนี่ปีฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ณ ตอนนั้นเนี่ยโอเลกุน่าโซชาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะแล้วก็ลงแข่งขันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะก็คือแมนยูเนี่ยชนะ3แพ้3มี9คะแนนแต่ว่า9คะแนนเนี่ยมันไม่เพียงพอกับการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพราะมันมีการตัดแต้มกันเยอะไง9คะแนนก็เลยไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องลุ้นให้บาเยิร์นเนี่ยเขาชนะเยอะๆไปเลยแล้วบาเยิร์นลอยลำไปเลยส่วนเราก็คว้าชัยอีก2เกมที่เหลือแล้วเกมกับบาเยิร์นก็ถือว่าเป็นงานเหนื่อยก็ถือว่าไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ยนะ ก็หวังแล้วกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ว่าคือจริงๆอ่ะถ้าจะให้ดีอ่ะ ถ้าเราเก็บได้7คะแนนต่อจากนี้ยันเสมอบาเยิร์นได้เนี่ยมันก็ มีโอกาสนะคะแต่ว่าก็น่าจะได้ถ้า10คะแนนนะคือปกติแล้วศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะ10คะแนน ก็เหมือนจะเพียงพอกับการผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายแต่ว่าเราจะได้ถึง10คะแนนหรือเปล่าเข้าใจไหมทุกคน เชียร์บาเยิร์นตอนนี้เชียร์ให้บาเยิร์นชนะทั้งโคเปนเฮเกนชนะทั้งกาลาตาสลายนะคะแล้วก็เราก็ต้องชนะทั้งโคเปนเฮเกนและกาลาตาสลายอีก2เกม ก็น่าจะเพียงพอกับการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะคะ ทำไมมันต้องเหนื่อยเบอร์นี้ด้วยเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเราไม่ได้ไปพลาดเสมอกับกาลาตาสรายในพลาดแพ้กาลาตาสรายในบ้านเนี่ย มันก็จะไม่เหนื่อยขนาดนี้ไงแต่ว่าก็ทำตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้กันต่อทีนี้ พอสู้กันต่อเนี่ยนะ ก็ลุ้นเหนื่อย ข้ามจากเรื่องฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะมากันที่ข่าวใหญ่ ของวันนี้นิดๆหน่อยๆแล้วกันนั่นก็คือซานโดโตนาลีนะคะกองกลางของนิวคาสเซิลเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาได้บทลงโทษจากการที่ไปเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์แล้วนะบทลงโทษจากสหพันธ์ฟุตบอลของอิตาลีเนี่ย ก็คือแบนโตนาลี10 เดือนแต่ไอ้คำว่าแบนโตนาลี10 เดือนนั่นหมายความว่าโตนาลีไม่สามารถลงแข่งขันฟุตบอลไอในพรีเมียร์ลีกก็ลงไม่ได้นะ แล้ว10 เดือนเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากลับมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรใช่ไหมรวมถึงจะต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปบำบัดอาการติดการพนันด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแต่ที่อ้าวนี่มันรายการเลาะรั้วผีกับพีชชี่แล้วพีชชี่มาอัปเดตเรื่องซานโดโตนาลีทำไมที่พีชชี่มาอัปเดตซานโดโตนาลีเนี่ยที่ติดโทษแบนแล้วมีการประกาศออกมาแล้ว10 เดือนเนี่ยเพราะมันเกี่ยวพันกับคนนี้ค่ะสกอตแม็กโทมิเน่ที่แม้ว่าจะทำทีมเสียจุดโทษแต่ว่าเขาก็ยิงประตูให้กับทีม2เกมติดยกเว้นเกมกับกาลาตาสรายที่เป็นแฮร์รี่แม็กควายยิงอะเนาะคือ ถ้าย้อนกลับไปสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยนะคะเป็นนักเตะที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลอยากจะได้อยู่แล้วตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ว่าพอเขาไปได้อาซานโดโตนาลีละ ก็ข่าวกับสกอตแม็กโทมิเน่ก็อาจจะไม่ได้หนาหูขนาดนั้นรวมถึงถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ พอ ไม่มีซานโดโตนาลีแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะ เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็หันมาโฟกัสกับที่ สกอตแม็กโทมิเน่อีกครั้งหนึ่ง คือที่เอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเนี่ยพี่ชี่อยากจะแอบถามแฟนปีศาจแดงเหมือนกันนะ ว่าสกอตแม็กโทมิเน่เองเนี่ย ยังอยากจะให้อยู่กับทีมอยู่หรือเปล่าด้วยความที่เป็นนักเตะก้นกุฏิอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า พอเอาสกอตแม็กโทมิเน่ลงมายืนเป็นตัวจริงเราก็จะเห็นว่าพอลงมายืนแดนกลางแล้วสกอตแม็กโทมิเน่พยายามที่จะสอดแทรกเข้าไปทำประตูอย่างที่คลิปที่แล้วที่พี่ชี่พูดไปก็คือ มันทำให้ความลื่นไหลของเกมเนี่ยมันไม่ค่อยมีเพราะว่านักเตะตรงกลางเนี่ยมันน้อยเกินไปมันจะมีคาเซเมโร่คนเดียวไม่ได้มีอัมราบัตคนเดียวไม่ได้ หรือพอสกอตแม็กโทมิเน่สอดตัวเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้ว พอตรงกลางมันไม่มีใครที่คอยเชื่อมเกมไปข้างหน้าบรูโน่ก็จะถอยตัวเองลงมา พอบรูโน่ถอยตัวเองลงมามันก็ทำให้ ความสามารถที่บรูโน่มีเนี่ยมันไม่ได้ใช้อย่างเต็มที่เพราะว่าเขายืนเป็น หมายเลขยืนเป็นกองกลางตัวรุกดีกว่าอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยคือเขายืนเป็นหมายเลข10ดีกว่าจะให้แม็กโทมิเน่ขึ้นไปยืนแบบนั้นแล้วขยับบรูโน่มายืนแบบเป็นกองกลางหมายเลข8มันก็ออกจะเสียดายของเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังอยากเก็บไว้กับทีมไหมหรือว่าปล่อยไปเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าได้ราคา จริงๆแล้วแม็กโทมิเนพีชี่มองนะเขาไม่น่าจะได้เป็น11ตัวจริงของปีศาจแดง ที่ช่วงหลังๆได้เป็น11ตัวโดยเฉพาะเกมกับโคเปนเฮเกนที่ได้ลงเนี่ยเพราะว่าอยู่ในช่วงของความมั่นอกมั่นใจ รวมถึงเกมก่อนหน้านั้นด้วยนะคะที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอะไรแบบเนี้ย คือไม่ได้เป็น11ตัวจริงของทีมอ่ะใช่แต่ถ้าถามส่วนตัวพีชี่นะพีชี่ยังมองว่า ควรจะเก็บสกอตต์แม็กโทมิเนไว้กับทีมนะ เพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ ถ้ากุนซือบอกให้ทำอะไร ก็พร้อมจะทำ แล้วประเด็นสำคัญเลยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวสกอตต์แม็กโทมิเนแหละว่าพร้อมที่จะเป็นกำลังให้กับปีศาจแดงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ลงสนามเป็น11ตัวจริงอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า แต่ถ้าถามพิชชี่ว่าถ้าแม็กโทพร้อมที่จะรับได้กับสถานการณ์การไม่ได้เป็น11ตัวจริงอย่างต่อเนื่องเนี่ย พิชชี่อยากให้แม็กโทอยู่กับทีมต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลอย่ายื่นข้อเสนอมาแรงมากนักนะ ทีนี้ในเกมสุดสัปดาห์นี้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะมีคิวที่จะเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีนี้เนี่ยมันก็มี คนไปสัมภาษณ์ราสมุสฮอยลุน หรือไปคุยกับราสมุสฮอยลุนว่าแบบอ้าวแล้วเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยถ้าจะให้มันมาเปรียบเทียบแบบ ตัวต่อตัวอะไรแบบเนี้ยโดยเฉพาะในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนี่ยมันต้องวัดกับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ฮอยลุนเขาออกมาบอกนะว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่อยากจะไปเปรียบเทียบกับฮาแลนด์เลยนะ คือฮาแลนด์เนี่ยถ้าให้ดูในกองหน้ายุคปัจจุบันอาจจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ก็ได้ น่าจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้เลยแหละ แต่ว่าเขาก็หวัง ว่าตัวเขาเนี่ยหมายถึงตัวฮอยลุนเองเนี่ยจะปรับปรุงตัวแล้วก็จะโชว์ความสามารถให้ทุกคนเห็นอะไรแบบนี้ซึ่งพี่ชี่ว่าคิดแบบนี้ดีแล้วอย่าเอาไปเปรียบเทียบเพื่อกดดันตัวเองเลยเราอยู่กับสิ่งที่เรามีเราพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราพัฒนาไปเรื่อยๆได้เนี่ยสุดท้ายผลงานมันจะพิสูจน์เองแล้วเราอาจจะขึ้นไปเทียบกับเขาได้ในสักวันก็ได้คือฮาแลนด์ฤดูกาลที่แล้ว ก็ยิงไปเยอะนึกออกไหมแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าในลีกคัพเนี่ยฮอยลุนมีประตูแล้วแหละแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยฮอยลุนยังไม่มีประตูเลยนะคะก็หวังคือจริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะก็ยิงเลยเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เพราะว่าเราก็อยากจะชนะใช่ป่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะคะทีนี้ฮอยลุนเขาก็บอกนะว่ากำลังรอคอยเกมนัดพิเศษที่เป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นี้นะ เราก็มองว่าถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าชัยได้ในเกมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่า ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้แมนยูจาก15คะแนนก็จะเพิ่มเป็น18คะแนนซึ่ง18คะแนนเนี่ยมันก็ อาจจะมีทีมหัวตารางทีมอื่นๆพลาดทำคะแนนหลุดไม้หลุดมือหรือเปล่าคือถ้าทำคะแนนหลุดไม้หลุดมือเนี่ยก็จะขยับเข้าใกล้พื้นที่ top four มากขึ้นขยับเข้าใกล้จ่าฝูงมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็แอบบอกด้วยนะว่า ถ้าพูดถึง เกมการแข่งขันฟุตบอลแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ในใจแบบภาพในความทรงจำก็คือลูกนี้ ลูกจักรยานอากาศสวยๆของเวนรูนี่เขาก็เชื่อว่าแบบแฟนแมนยูอ่ะก็น่าจะจำลูกไหนได้พี่ชี่ก็จำลูกนี้ได้มันลูกโคตรเท่เลยหมูรูนบินได้ก็หวังว่าเดี๋ยวฮอยลุนจะจัดให้แบบพี่หมูรูนมั่งแล้วกันนะคะ หวังว่าได้นะ ทีนี้ เรื่องตลาดซื้อขายนิดนึงแล้วกันมันมีข่าวออกมาค่ะคือแมนยูอ่ะปัญหาของทีมนะตอนนี้ก็คือเรื่องนักเตะบาดเจ็บด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีอยู่หนึ่งตำแหน่งที่ เปลี่ยนแทบจะทุกเกมเลยนั่นก็คือเซนเตอร์แบ็กแล้วก็มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยในช่วงตลาดหน้าหนาวหรืออะไรเงี้ย ก็มี plan ว่าจะเสริมเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเพิ่มทีนี้มันมีนักเตะคนหนึ่งที่มีข่าวออกมาค่ะว่าแมนยูกำลังสนใจแล้วก็ส่งแมวมองไปดูฟอร์มด้วยคนนั้นก็คือเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนของเรอัลโซซิดาดค่ะที่ชื่อว่าโรบินเลอนองม็อก อ่านยากจังโรบินเลอนองม็อกมองเลอนองมองอะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะ คือณตอนนี้เนี่ยนะคะเขาก็ถือว่าเป็น นักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากกับเรอัลโซซิดาดแล้วทีมทอล์กนะคะเขาออกมารายงานว่า มีแมวมองหลายสโมสรนะที่สนใจอยากจะได้เลอนองมอกเนี่ยมาร่วมทีม มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งละที่ส่งแมวมองไปดูอีกหนึ่งคือทีมไหนรู้ไหม อีกหนึ่งคือหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็พอไปดู วิธีการเล่นของนักเตะคนนี้ของเรอัลโซซิดาดแล้วกลายเป็นว่า เฮ้ย สถิติต่างๆอ่ะมันโอเคนะ ฟอร์มการเล่นก็ดีแล้วกับทีมชาติสเปนเนี่ยก็เป็นตัวหลักของหลุยส์เดลาฟอนเต้ด้วยนะในปี 2023 นี่ลงเล่นให้ทีมชาติสเปนไปแล้ว 6 เกม แล้วฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะเขาก็เคยออกมารายงานด้วยนะ ว่าค่าฉีกสัญญา ของเลอนองมอร์กเนี่ยนะคะกับเรอัลโซซิดาดเนี่ย มีอยู่ที่50ล้านยูโร จริงๆเขาเป็นคนฝรั่งเศสนะชื่อมันดูไม่ใช่สเปนใช่ไหมเนี่ยพี่ชี่กำลังจะบอกจริงๆเลอนองมอร์กนี่เป็นคนฝรั่งเศสเกิดที่ฝรั่งเศสแต่เพิ่งจะได้สัญชาติสเปนเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้เพราะว่าเขาย้ายจากแบสมาอยู่ที่สเปนตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะตอนนี้เป็นตัวหลักของเรอัลโซซิดาด มาสักพักใหญ่ๆแล้วจริงๆเป็นตัวหลักของเรอัลโซซิดาดมาตั้งแต่ปี 2000 ในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ละตอนนี้เขาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 188 เกมในทุกรายการให้กับเรอัลโซซิดาดนะคะสัญญาของเขาเนี่ยมีจนถึงเรอัลโซซิดาดเนี่ย ไปจน ช่วงปี 2026 กลางปี คือเขาเพิ่งจะต่อสัญญาไปเมื่อกลางปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าฉีกสัญญาก็อาจจะสูงหน่อยสำหรับคนนี้ แต่ว่าแมนยูมีข่าวลิเวอร์พูลมีข่าว แต่ก็ พี่ชี้ว่าต้องรอดูสถานการณ์หลายอย่างด้วย ถ้าแฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีแบบดีจริงๆเกมก่อนหน้านี้ที่แม็กไกวร์เขาลงสนามและฟอร์มดี ทั้งเกมกับเชฟยู เกมกับ เบรนท์ฟอร์ด เกมกับโคเปนเฮเกนเนี่ย พี่ชี่ไม่อยากจะนับมากสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าทั้ง 3 ทีมเนี่ย ถ้าเทียบแล้วเนี่ย ไม่ได้อยู่ ในระดับฟุตบอลที่คลาสสูงเล่นบอลไว มีการทำชิ่ง pressing เร็วขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์กันว่าฟอร์มของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมันของจริงไหม ควรจะเก็บไว้กับทีม ควรจะให้โอกาสไหมในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึงเกมกลางสัปดาห์หน้าที่จะ เล่นกับนิวคาสเซิลในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพด้วยนะคะ เพราะว่านี่แหละมันคือทีมที่เขาเล่นกันอย่างมีระบบ แล้วก็บอลเร็ว ถ้าแม็กไกวร์มาช้ามาพลาด แล้วโดนลงโทษเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์เหมือนเดิม อะไรประมาณนี้ อ่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเลาะรั้วผีกับพีชชี่วันนี้แหละ ครบจบแค่นี้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันทุกช่องทางด้วย Facebook YouTube TikTok นะคะทุกคน วันนี้อาจจะโทรมๆนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะไปเตะบอลมาจริงๆหัวมันมากเดี๋ยวจะไปสระผมแล้วเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยกันต่ออีกรอบนึงแล้วกันนะคะ ว่าความพร้อมก่อนเกมเป็นอย่างไรแต่เราแข่งต้องวันอาทิตย์นี่เนาะแต่มันอาจจะมี Meet the Press ก่อนเนี่ยว่าเทนฮากออกมาให้สัมภาษณ์ยังไงบ้าง มีอัปเดตเรื่องนักเตะบาดเจ็บยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะยังไงฝากติดตามกันทุกช่องทางนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กด Follow คอมเมนต์กดไลค์ให้กันด้วย กดแชร์ให้กันก็จะน่ารักมากนะคะเอาวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ